จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะพาพี่น้องมาพบกับการทำไม้กวาดทางมะพร้าว ก้านมะพร้าวนี่ล่ะจ้ะ บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนเลยจ้ะ เบิดจากงานนั้นมางานนี้ งานนี้ไปงานนั้น <laughs> นี่ก็คืออุปกรณ์ของเราก็มีทางมะพร้าว ก้านมะพร้าว มะพร้าวแห้ง เพิ่นว่ามันบักพร้าวหยังกะได้ เพิ่นว่าเอามาเหลา แล้วก็ไม้ไผ่นะคะ มาทำก้าน จากนั้นอุปกรณ์เพิ่นก็ โอ้ย มากมายหลายอย่าง แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็หาได้ตามบ้านเราเองเนาะจ้ะ อย่างเช่นเลื่อย ค้อนจั่งซี้ อาจจะมีประจำทุกบ้านอยู่แล้วจ้ะ มีเลื่อย มีค้อน แล้วก็มีคีม คีมนี้สำหรับใช้หมุนลวดเนาะจ้ะ หมุนลวดตัดลวดก็ได้นี่ค่ะ แล้วก็ตะปู ลวด นี่ล่ะค่ะ สำหรับมาหมุนมาตัด มามัดเนาะค่ะ แล้วก็เป็นคีมอีกอย่างหนึ่ง คีมปากแหลมเนาะ ปากตุ๊กแกก็ว่ากันไป <laughs> บ่จัก แล้วก็กรรไกร แล้วก็แปรง แปรงทาสำหรับทาไอ้ยางบักตอย ที่เอาเฮาเฮ็ดฟอยล์เสร็จแล้ว เฮาก็จะทายางบักตอยไว้เพื่อให้เพิ่นเหนียวแน่นเนาะค่ะ ก็มีเลื่อย มียางบักตอย แล้วก็มีไอ้เส้นเอ็นเนาะจ้ะ เส้นเอ็นที่เขาใส่มัดลังมัดของ เป็นเอ็นที่คล้ายๆ เอ็นสานตะกร้าค่ะ แต่ว่าเพิ่นจะมีความอ่อนนุ่มกว่าเนาะค่ะ เอามาไว้สำหรับมัดหรือว่าสานถักไม้กวาด แล้วก็พร้าใส่สำหรับตัด สำหรับสับเนาะค่ะ อุปกรณ์ก็มีแค่นี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีทำ จ้า ก่อนอื่นเฮาก็มาเบิ่งอุปกรณ์ เบิ่งอุปกรณ์แล้วเฮาก็จะเอาด้ามเนาะมาทำด้ามเตรียมไว้ค่ะ จะทำเป็นปากฉลามแล้วก็เจาะรูแล้วก็จะมีเดือยสอดตรงนี้เฮ็ดเป็นแบบร่องไว้สำหรับผูกเส้นเอ็นเนาะจ้ะเวลาจะถักค่ะ แล้วก็มากำก้านมะพร้าว ก้านมะพร้าวนี่เฮาก็ต้องเลือกก่อนค่ะมีก้านสั้นก้านยาว ก้านยาวเพิ่นก็จะเอาไว้ข้างนอก ใช้มัดเอาลวดมัดเป็นกำกำก้านสั้นเพิ่นก็จะเอาไว้ข้างในเนาะจ้ะ เนี่ย ก็จะ ทำมัดไว้เป็นมัดมัดด้ามหนึ่งเฮาสิใส่12มัดจ้ะพี่น้อง เฮาก็เลยมื้อนี้เพิ่นให้เฮ็ดคนละ3ด้าม ไม้กวาดสิแล้วบ่เนาะ <laughs> เราก็จัดเป็นชุดเป็นชุดไว้เรามัดเสร็จแล้วเนาะพี่น้อง จัดเป็นชุดเป็นชุดไว้ นะชุดหนึ่งก็มี12มัดจ้ะพี่น้องเฮ็ด3ด้ามก็เฮ็ด36มัด30มัดแล้วพี่น้องเอ้ยครึ่งมือ <laughs> เฉพาะมัดก้านมะพร้าวนี่ครึ่งวันเด้อพี่น้อง <laughs> คนบ่เคยเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอาจารย์เพิ่นถักค่ะพี่น้องจ้า สำหรับการถักก้านมะพร้าวเนาะกะเพิ่นก็จะเอาเอ็นมัดไว้กับเดือย แล้วก็ค่อยถักไปทีละกำเนาะจ้ะ วิธี ถักของเพิ่นก็จะ เอา สอดกลับไปกลับมาคล้ายๆแบบ ถ้าเป็นเฮาเย็บผ้าก็คือคล้ายๆเย็บผ้าคือสอดแล้วก็ มัดตรงกลางแล้วก็กลับมาสอด อีกด้านหนึ่งเนาะค่ะมาสอดไอ้ เส้นที่เฮายึดติดกับอันแรกเนาะจ้ะ ก็ทำไป ว่างเฮาจะว่างแต่ละกำนี่12อันนี่เพิ่นก็จะว่างเป็นแผง เป็นแผงเนาะค่ะไอ้ ข้างหน้า5แผ5กำข้างหลัง5กำแล้วก็ทั้งข้างอีกอย่างละกำก็เป็น12กำพอดีจ้ะที่เฮาเฮ็ดไว้เป็นชุดเนาะจ้ะ อาจารย์เพิ่นก็จะเฮ็ด ชำนาญกว่าเนาะค่ะอันหนึ่งเพิ่นก็ใช้เวลาบ่ดนหรอกจ้ะ ใช้เวลาบ่ดน สำหรับการถักเนาะจ้ะแต่สำหรับเฮานี่จ้ะ <laughs> พลิกขวำพลิกหงายอันสอดผิดสอดถูกแล้วก็อันเดี๋ยวก็แก้เดี๋ยวก็ดึง อย่างเช่นดิฉันนี่ดึงอันเฮ็ดไปแล้วก็ตัดออกมาใหม่ถักใหม่อีก2รอบ3รอบพี่น้องเอ้ยซ้ำสิได้ บ่แม่นของคอยเด้อจ้ะ แต่สำหรับที่เพิ่นเฮ็ดขายเนาะจ้ะเพิ่นเฮ็ดเป็นชุมชนอาจารย์เพิ่นก็มาจากชุมชน ที่ว่าเฮ็ดไม้กวาดขายโดยเฉพาะเพิ่นก็จะชำนาญ ในการทำเนาะค่ะ อัน ด้ามหนึ่งนี่ไม้กวาดด้ามหนึ่งนี่เพิ่นใช้ เวลามัดนี่ บ่ถึง5 นาทีพี่น้อง เสร็จ นี่ที่ถ่ายอยู่นี่ก็จะประมาณ2-3 นาทีเพิ่นก็มัดเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง เรียงเป็นกำเป็นกำเป็นกำต้องใส่แบบว่า จั่งใดล่ะความ ละเอียดประณีตเนาะยัง เวลาถักก็ต้องดึงให้แน่นแล้วก็ลวดรอยลวดที่เฮามัดนี่จะเอาเข้าด้านในจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้ดูสวยงามแล้วก็บ่ไปเกาะอย่างอื่นเนาะจ้ะมัดเสร็จแล้วเราก็ต้องมาทุบลวดให้มันเป็นแบบ คล้ายๆแบนๆจั่งซี้ค่ะแยกออก <coughs> ขออภัยค่ะ มันก็จะได้ เรียงมัดก็ต้องมัดให้มันทอกันเด้อจ้ะเพราะว่าเรียงออกมาแล้วมันก็จะเป็น รอยลวดที่มัดนี่ก็จะตรงให้มันตรงกันมัดออกมาแล้วก็จะได้ความสวยงามเนาะค่ะ บ่แม่นว่าสิมัด ขึ้นมัดลงได้เด้อจ้ะต้องกาประมาณอาจารย์เพิ่นว่ามัดไอ้ก้านมะพร้าวนี่ลวดมัดนี่ ให้กาเอา ขึ้นไปคืบหนึ่งแล้วจั่งมัดเพิ่นว่า ก็ต้องเฮ็ดตามเพิ่นเนาะจ้ะเวลาถักออกมาแล้วก็จะได้ความสวยงาม อาจารย์เพิ่น ซ้ำเพิ่นสิสอนแล้วแต่ละคนเนาะจ้ะบางคนก็ ให้ฝึก เอาให้ฝึกใหม่มัดใหม่ออกใหม่อยู่หั่น ก็เลยใช้เวลาโดนจ้ะพี่น้อง ตามสิแล้วอัน มื้อนี้ จักสิไปแล้วเอาจักโมง เบิดมื้อจ้ะพี่น้องที่แรกนึกว่าจะมาทำแค่ บ่กี่ชั่วโมง เพราะว่าไม้กวาดอย่างเดียวเนาะค่ะบัดได้เลยโอ้ย อาจารย์ให้ คนหนึ่งสาม ด้ามเนาะจ้ะ บางคนนั่น เฮ็ดได้ด้ามเดียวจ้ะ3 โมงแลงเลยเฮ็ดได้ <laughs> แค่ด้ามเดียวจ้ะพี่น้องเหลือหันก็ต้องเอาไป ฝึกเฮ็ดอยู่บ้านจ้ะพี่น้องที่เฮ็ดเป็นกำเป็นกำไว้นั่นค่ะ อยากหัว เพราะว่ามันจำนวนคนหลายเนาะค่ะเฝ้าเขาอบรมตามเพิ่นสิฝึกตามเพิ่นสิสอนได้แต่ละคนเนาะค่ะ ต้อง ใช้เวลา หลายนาทีแหน่บางคนบ่เข้าใจก็ มาเฮ็ดใหม่ฝึกใหม่อีกจ้ะ เหลือกำสุดท้ายแล้วจ้ะนี่อันสำหรับไอ้ด้ามนี้เนาะจ้ะไม้กวาด นี่ก็อันสุดท้ายแล้วเราก็จะเสร็จแล้ว เราก็จะพาไปดูขั้นตอนต่อไปเนาะจ้ะว่าสิคือขั้นตอนหยัง เป็นขั้นตอนเกือบรองสุดท้ายแล้วจ้ะเอาไปมัด มัดแล้วก็มาตัดตรงขอบขอบให้เพิ่นท่อกันเนาะขอบที่ว่าเหลือออกมาจากการมัดแล้วเนาะค่ะ จากนั้นก็จะเอาไปทายางมะตอย ยางมะตอยเพื่อแล้วก็ตากไว้ให้แห้งเพื่อที่จะเพิ่มความแน่นหนาให้กับไม้กวาดเนาะจ้ะที่เป็นสีดำๆนะคะ เดี๋ยวอันสุดท้ายก็จะเฮ็ดจะให้เบิ่งว่ามันเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นอย่างไรเนาะค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นการมัดเนาะค่ะ เราก็จะได้ไม้กวาดแล้วหนึ่งอันใกล้จะถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง เอามาเมืองกัน ได้อันหนึ่งนี่ก็เสร็จแล้วจ้ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาไปมัดมัดข้างบนนะจ๊ะให้อาจารย์อีกท่านหนึ่งเนาะเพิ่นจะสอนวิธีการมัดจ้ะนี่ก็เอาตะปูตอกตรงกลางแล้วก็เอาลวดเคี่ยนประมาณ2รอบจ้ะแล้วก็ดึง <coughs> ให้มันก้านเพิ่นแน่นเนาะค่ะติดแน่นกับด้ามไม้กวาดเนาะค่ะ ก็จะออกมาสวยงามจ้ะพี่น้องนะอาจารย์เพิ่นดึงเขาก็ใส่แรงนิดนึงเนาะค่ะสำหรับแรงผู้ชายก็บ่ปานใดของเฮาผู้หญิงนี่ติค่ะอยากสิดึงเขาบ่เขา <laughs> ต้องอาศัยอาจารย์นี่ล่ะเฮ็ดให้นี่เลยจ้ะพี่น้อง ผลงานของเรานะคะ เบิดมือพี่น้องเอ่ยฝ่าวหลาย <laughs> สามคันนี้สามด้ามนี้ไม้กวาด4 โมงแลงพี่น้องจังได้กลับมา โอ้ย เมื่อยหลายย้อนไม้กวาดขั้นตอนก็เยอะแยะ มากมายจ้ะซ้ำสิได้ไม้กวาดอันนึงเนาะจ้ะเพราะฉะนั้นเวลาไปซื้อเพิ่นก็อย่าต่อเด้อจ้ะเฮ็ดไปลองเฮ็ดเองล่ะจ้ะคือยากมาก ก็ไม่ยากไม่ง่ายถ้าเขารู้วิธีเนาะเราไปฝึกหัดเราก็ทำใหม่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะยากขนาดนี้ สำหรับเฮาบ่เคยเฮ็ดเนาะจ้ะแต่สำหรับผู้เพิ่นชินแล้วเพิ่นทำขายกะ เป็นงานที่ว่า รายได้ดีเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดส่งเนาะจ้ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะ พามาทำไม้กวาดนะคะทางมะพร้าว พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ